สวัสดีสวัสดีแชร์กันไปก่อนแชร์กันไปก่อนแชร์กันไปก่อนนะ เอ้ย สวัสดีสวัสดีสวัสดี แชร์กันไปก่อน นะ วันๆไม่ต้องทำเหี้ยทำมาหาแดกเหี้ยหรอก เจอแต่พวกสัตว์นรกเนี่ย ภาพไม่ชัดเหรอแป๊บนึง ชัดยัง ชัดยังภาพชัดยังดูดิ ภาพชัดยัง ชัดยัง ชัดยัง ภาพชัดยังมึงดูดิภาพชัดยัง เดี๋ยวปรับภาพให้ก่อน ชัดยังภาพชัดยังภาพชัดยัง สวัสดีสวัสดีแชร์กันก่อน5กลุ่ม1แชร์ภาพชัดยัง จะมา ตะลึงเลยบวก10ไม่ได้เบนซ์ขับอะไรของมึงวะ เสียเล่นเว็บไหนบอกทีครับไม่บอกครับ ผมจะมาเตือน ช่วยกันแชร์ก่อน ช่วยกันแชร์ก่อนนะผมจะมาเตือนนะ เดี๋ยวผมจะบอก3ตัวตรงตอนหลังนะแต่ผมขอให้ทุกคน ดูไลน์แอดนี้ก่อนนะที่ผมปักหมุดไว้เนี่ยนะมันต้มตุ๋นนะ เนี่ย ไอไลน์แอดเนี้ย Open 989เนี่ย เนี่ย ทุกคนดูนะ ทุกคนช่วยกันแชร์ก่อนนะ จะได้ไม่เป็นเหยื่อนะ ดูนะ Line at Open 989 เนี่ยยังต้มตุ๋นไม่ยอมหยุดเลยนะเนี่ยผมก็เข้าไปด่ามันเนี่ยวันนั้นผมก็เข้าไปด่ามันมันบอกว่า อะไรเนี่ย มันบอกว่า FC เสี่ยโป้ เชี่ยอะไรเนี่ยสำหรับ FC เสี่ยโป้เท่านั้นมาจากเสี่ยโป้รับฟรีทันทียอดฝาก ผมไม่เคยบอกว่าเว็บนี้ดีนะ ผมไปด่ามันประจำมันก็ยังหาเรื่องต้มตุ๋นบอกว่าผมเอาเว็บมันมาโปรโมทอีกดูดิ เนี่ย อย่างเงี้ย หลายคนโดนไปเต็ม หลายคนโดนไปหลายล้านบาทนะครับ เว็บนี้คนโดนโกงไป300 1,000 5,000เนี่ย หลายล้านบาทนะไอแอด Open 989เนี่ย หลายคนโดนไปนะ เนี่ยไอเว็บเอี้ยเนี่ยหลายคนโดนไปสมัคร300 500 1,000มันก็ต้มตุ๋นคนไปเรื่อยนะครับ อย่าเป็นเหยื่อนะ มันจะออกลูกแจกเครดิตให้ฟรีก่อน100แล้วให้เล่นปุ๊บแล้วมันก็จะรอพวกคุณฝากมาปุ๊บมันก็จะต้มทันทีเลยนะครับ นะ มันก็บอกว่าเสี่ยโป้การันตีเนี่ย เสี่ยโป้การันตี เสี่ยโป้การันตีพ่อมึงนี่ไอสัตว์ แอดไปด่ามันเลย อย่าให้มันปิดเว็บไปแอดไปทุกคนเนี่ย5,000คนช่วยแอดไปด่ามันหน่อยเนี่ยแอด Open 989เนี่ย ผมด่ามันไม่รู้ยังไงเนี่ย ผมก็แกล้งบอกว่าฝากถอนกี่ปีครับ ได้ข่าวว่าเว็บพนันที่ต้มตุ๋นอันดับหนึ่งของเมืองไทย สมัครวันนี้ถอนหน้าชาติหน้า เนี่ยดูเด เนี่ยระบบต้มตุ๋นผมก็ได้ลูกค้าเยอะนะครับเขมรลาวไม่รอดไม่สอดเนี่ย ระบบต้มตุ๋นเนี่ยเย็ดแม่วันนี้มันยังเอาอีก มันยังต้มอีก ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อไอ Open 989 ที่ผมปักหมุดไว้ ญาติพี่เนี่ยใช่ใช่หนูโอนไป500เนี่ยดูดิ เนี่ย ไปเชื่อมันได้ยังไงเนี่ย ไอแอด Open 989เนี่ยดูดิคนโดนไปเนี่ย หลายๆคนโดนไป เยอะแยะเนี่ย ผมปักหมุดให้พวกคุณแล้วดูดิ แอด Open 989ช่วยทักเข้าไปด่าให้มันทำงานไม่ได้หน่อยเว้ย มันจะได้ไม่มีการหลอกประชาชน วันๆกูไม่ต้องทำงานหรอก กูก็ต้องมาไลฟ์สดว่า ไอ้นี่โกง ไอ้นั่นโกง ไอ้นี่โกง ไอ้นั่นโกง ตายวดีกู คุณโป้ผมชื่นชมคุณนะในฐานะ ลูกผู้ชายชอบความเสี่ยงมีคุณธรรมขอให้รักษาความดีนี้ไว้ ความดีคุ้มครองทุกสิ่ง ผมชอบวิถีของคุณ แต่ผมไม่อาจเลียนแบบอย่ากดผมนะ ไม่เป็นไรครับ ผมขอแค่ทุกคนเข้าไปด่ามันคนละหนึ่งคอมเมนต์เนี่ย เข้าไปด่ามันไม่ให้มันทำงานได้ไอแอด Open 989เนี่ย มันต้มตุ๋นประชาชนเนี่ย ที่ผมปักหมุดไว้ให้เนี่ย คนโดนไปหลายคนนะครับ นี่นะครับ Open 989 เนี่ยมันมาบอกอะไรเสี่ยโป้การันตีเนี่ยมันก็จะเอารูปภาพผมไปหาลูกค้าเนี่ยช่วยเข้าไปด่ามันหน่อยได้ไหมประชาชน นะ ผมก็แจกจนไม่ไหวแล้วเจอพวกมันเนี่ย @open 989เนี่ย เย็ดแม่เว็บไซต์ออนไลน์อันดับหนึ่ง ฝากถอนสะดวกรวดเร็วเสี่ยโป้การันตีต้มตุ๋นนะครับอย่าเป็นเหยื่อเด็ดขาดนะเย็ดแม่นะครับไม่ว่ามันจะหลอกแจกเครดิตให้ก็อย่าเป็นเหยื่อเด็ดขาดนะครับฝากแชร์บอกพ่อแม่พี่น้องพวกคุณด้วยนะ @open 989 คือ นักต้มตุ๋นนะครับไม่มีเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับ เขาจะให้คุณฝากเงินปุ๊บเขาก็จะต้มตุ๋นเงินคุณทันทีนะครับ อย่าเป็นเหยื่อว่าเขาจะแจกเครดิตอย่าเห็นเงินเป็นใหญ่นะครับมันจะต้มตุ๋นเวลาคุณฝากเงินปุ๊บ หลายหลายหมื่นปุ๊บคุณก็จะโดนต้มตุ๋นทันที @open 989เนี่ยมันบอกว่าเสี่ยโป้การันตี เย็ดแม่เสี่ยโป้ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยสัตว์ระวังนะครับผมบอกแล้วนะครับต้มตุ๋นนะครับ @open 989นะครับ @open 989นี่ต้มตุ๋นนะครับ เนี่ยฝากถอนกี่ปีครับได้ข่าวว่าเว็บพนันต้มตุ๋นเนี่ยผมก็ทักไปด่ามัน ใช่ผมโดนพันนี่ไง เนี่ยโดนกันเต็มเลย โดนกันเต็มเลย ก็คุณเป็นเหยื่อมันไปคือหวังเงินแบบว่าที่มันจะแจกให้แต่มันไม่ได้แจกไอ้คนพวกนี้มันต้มตุ๋น พวกมึงก็ไม่ยอมเชื่อกูสักทีกูก็ไม่รู้แต่เวลาพวกมึงโดนต้มพวกมึงมาบอกกูเนี่ยกูก็ปวดหัวอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันน่าเบื่อจนหัวฟูหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะช่วยพวกมึงยังไงแล้ว นะ ไม่รู้จะช่วยพวกมึงยังไงแล้ว นะช่วยเข้าไปด่าหน่อยนะ @open 989นะอย่าให้มันไปโกงใครได้อีกนะให้มันปิดรายงานมันน่ะ รายงานว่าไลน์มันขี้โกงอ่ะ นะครับไอ @open 989เนี่ยขี้โกงนะครับ เนี่ย นะครับผมเตือนพวกคุณไว้แล้วเนี่ยผมโดนไป200,000เนี่ยใช่ผมโดนไป200,000เนี่ยบานไปเบอะไปหมด เนี่ย @open 989คือนักต้มตุ๋นนะครับ ต้องบอกก่อน นะครับแล้วมันจะใช้รูปผมไปหาแดกนะผมเตือนทุกคนแล้วนะ ถ้าทุกคน 5-6 พันคนเมื่อกี้ที่ดูอยู่เนี่ย ก็ add ไลน์ Open 989เข้าไปแล้วก็เข้าไปด่ารัวๆไม่ให้มันทำงานได้ไม่ให้มันทำอะไรได้ฝากเตือนญาติพี่น้องแชร์ไปใน5กลุ่ม1แชร์ด้วยว่า @open 989นี่คือนักต้มตุ๋นนะไม่ใช่เว็บพนันนะครับเป็นเว็บต้มตุ๋นเงินประชาชนนะ นะครับ ไปช่วยกันหน่อย @open989 เว็บไหนดีบอกหน่อยผมไม่ คุณไปเล่นกันเอาเองเถอะครับอย่ามายุ่งกับผมเลยแต่ว่า @open989 คือนักต้มตุ๋นเพราะมันใช้รูปภาพผมแล้วบอกว่าผมการันตีนะครับ ทักกันไปเนี่ย 3,000 เดี๋ยวผมจบไลฟ์สด @open989 เนี่ยต้มตุ๋นประชาชนไม่ว่ามันจะแจกยังไงมันจะพูดอะไรก็อย่าไปเชื่อมันนะครับเขาคือ108มงกุฎนะครับ @open989 นะครับ108มงกุฎนะครับ ทำยังไงแอดเข้าไปด่ายังไงนี่นะครับ นี่ LINE @open989 อ้าวไปแล้วครับ มัน move แล้วมัน move แล้วมันเปลี่ยนไลน์ใหม่แล้วครับมันเปลี่ยนไลน์ใหม่แล้ว ใครที่เคยมีไลน์มันอยู่ก็ทักไปด่ามันนะครับ มัน move ไลน์ใหม่แล้วครับเดี๋ยวผมต้องหามันก่อน นะครับ อ๋อนี่ มีเบอร์โทรนะครับ มีเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมลองโทรให้นะครับมีเบอร์โทรด้วย มีชื่อบัญชีด้วย นะครับ สอบถามแจ้งปัญหา Open 989 เดี๋ยวดูไลน์ให้นะครับแป๊บนึงนะครับดูไลน์ใหม่ให้ไลน์เก่าเขาเปลี่ยนแล้วเพราะโดนผมแฉไปทีนึงนะครับ เดี๋ยวดูไลน์ใหม่ให้นะครับ ติดต่อเรา Open 989 นี่คือนักต้มตุ๋นนะครับ ต้องบอกก่อน064 064 9898 064 064 9898 แล้วผมลองโทรก่อนนะครับ ลองโทรก่อน ติดหรือเปล่า ไม่ติดนะครับ นักต้มตุ๋นของเมืองไทยนะครับเว็บ Open 989 นะครับระวังนะครับ @Open 989 นะครับนักต้มตุ๋นเมืองไทยนะครับต้องฝาก นะครับ เดี๋ยวมันคงไปเปลี่ยนเบอร์อะไรสักอย่างนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้เว็บ Open 989ป่ะครับ
ฮัลโหล
เว็บ Open 989ป่ะครับ
ฮัลโหลค่ะ
เว็บ Open 989หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมยังไม่ปิดอีกอ่ะ
ปิดทำไมอ่ะ
ไปต้มตุ๋นเขาทำไมอ่ะ ไปต้มตุ๋นอ๋อมีเบอร์ด้วยนะครับมีเบอร์ด้วย064 064 9898นะครับเบอร์อยู่ในไลน์เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะครับเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ Open 989นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ Open 98เดี๋ยวนะ นี่นะครับต้มตุ๋นอันดับหนึ่งของเมืองไทยติดต่อเรานะครับมีเบอร์โทรนะครับต้องเอาเบอร์โทรไปแจ้งความด้วยนะครับว่าเป็นใครนะครับ เนี่ยมันโทรเข้ามาแล้วเราไม่อยากคุยกับมันนะครับ064 064 9898นะครับ ต้มตุ๋นนะเบอร์เนี้ย ไม่ต้องโทรมากูไม่คุยครับ นะครับ ต้มตุ๋นนะครับต้มตุ๋นไม่ต้มตุ๋นพวกคุณดูนะครับว่ามันต้มตุ๋นไม่ต้มตุ๋นนะครับ มันเอาไปบอกว่า Open 989 เสี่ยโป้การันตี นะครับต้มตุ๋นไม่ต้มตุ๋นคุณดูนะครับเสี่ยโป้การันตีเสี่ยโป้ไม่เคยการันตีใครนะครับ Open 989 เว็บพี่อะไรยังไม่รู้จักเลยครับ นะครับระวังนะครับระวังเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวรับสายมันหน่อย ให้มันโทรเข้ามาเถอะมึงโทรเข้ามาเลย มึงโทรเข้ามาเลยเบอร์นี้กูไม่ได้ใช้ นะครับโทรเข้าไปเลยนะครับ064 064 9898นะครับ ว่าไง มันโทรมันแล้วก็วางคือปั่นประสาทนะครับ ว่าไงครับ ครับผม ครับ เอาปิดไปได้แล้วนะครับ อ๋อมีต้องเป็นสายงานมีต้องเป็นสายงานเดียวกันด้วยเหรอ
ด้วยอะคะ อ๋อแล้วคุณทำเว็บด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อผมทำเว็บด้วยโอ้ยคุณรู้อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วเราไปทำอะไร
ไม่นี่คุณเปิดมาเพื่อต้มตุ๋นคนเลยเนี่ย
อ๋อไม่ได้ต้มตุ๋นค่ะ
เดี๋ยวทุกคนช่วยประชาชนช่วยเอาไปนี่ด้วยนะช่วยเอาเลขบัญชีกับเบอร์โทรเนี่ยไปเช็คเดี๋ยวผมจะเข้าแจ้งความปอทนะว่าเบอร์โทรนี้กับ ไอ Open 989เนี่ยมันบอกว่าผมการันตี แต่ผมไม่เคยรู้จักมันเลยนะไอ
อะไรนะคะ
Open 989เนี่ย นะครับ ให้มันคุยไปคนเดียว นะครับมันเป็นแบบทีมงานต้มตุ๋นอยากจะรู้ว่ามันทำในไทยหรือว่ามันทำในปอยเปตหรือว่ามันทำในแม่สอดเราไปแจ้งความปอท.ได้เบอร์โทรนี้นะครับ064 064 9898เบอร์โทรเดี๋ยวนี้เว็บไซต์ติดเบอร์โทรเลยนะครับเบอร์โทรไทยด้วยนะ เดี๋ยวนี้ตำรวจปล่อยปละละเลยมากเลย นะครับ ช่วยเช็คด้วยนะครับ ตอนนี้ add ไลน์ไปมันอาจจะไม่เจอแล้วเพราะมันต้มตุ๋นโทรเบอร์ดีกว่า064นี่ครับ064 064นี่ครับ98 98 98นะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูนะครับ ผมให้มันพูดคนเดียวผมไม่ได้ฟังมันอยู่แล้วให้มันพูดมันปั่นประสาทก็ให้มันปั่นไปนะครับดูเบอร์ไว้ผมโทรอยู่ นะไอ้มันโทรมาหาผมอยู่นะครับเบอร์โทรนี้นะ ปักหมุดไว้แล้วอย่าไปให้มันต้มตุ๋นได้นะเดี๋ยวดูหน้าเว็บมันอีกทีนะดูหน้าเว็บมันอีกทีนะ ดูหน้าเว็บมันอีกที ระวังมันไปต้มตุ๋นคนนะครับ นี่นะครับดูนะให้มันได้ลูกค้าเยอะๆสมมุติใครแอดเข้าไปแล้วโดนมันต้มตุ๋นอะไรก็ใครจะไปเชื่อมันก็แล้วแต่นะผมให้ดูหน้าเว็บอีกทีนะ ผมให้ดูหน้าเว็บอีกที นะครับ โอ้โหมันต้มตุ๋นมันยัง เหลือเชื่อมันยังย้อนสอนว่าเสี่ยโป้เป็นเจ้าของเสี่ยโป้เป็นเจ้าของไอ้สัตว์เหลือเชื่อกับมันจริงๆนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ Open 989ต้มตุ๋นนะฮะ ติดต่อเรา มีเบอร์โทรหมดมี Gmail หมด นี่นะฮะดูนะฮะ ดูไว้นะครับ นะครับ นี่นะครับมันต้มตุ๋นไม่ต้มตุ๋นคุณก็ดูแล้วกันว่ามันเอารูปผมเนี่ย ไปเสี่ยโป้การันตี แล้วเสี่ยโป้ไปการันตีให้มึงอะไรให้มึงอ่ะกูไม่รู้เรื่องเลยสัตว์ เนี่ยสำหรับ FC เสี่ยโป้เท่านั้นมาจากเสี่ยโป้รับฟรีทันทีจากยอดแรก 20% ต้มตุ๋นนะครับต้องบอกก่อน LINE แอดมันคงไม่เปิดแล้วนะครับเพราะมันกลัวคนไอ้นี่เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ทุกคนนะครับ มันต้มตุ๋นนะครับอย่าไปเชื่อมันนะครับ @open989 เนี่ย หน้าเว็บมันก็มีอยู่นะ เนี่ย @open989 เนี่ย ดูดิ อะไรเนี่ยมีอะไรมั่งเนี่ย โอ้โหมึงมีโอ้โหมึงต้มตุ๋นได้สุดยอดมากเย็ดแม่เอ้ย โอ้โห โอ้ตายตายตาย Facebook มันมีไหมเนี่ย Facebook ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรไม่มีเลยนะครับต้มตุ๋นนะครับต้องบอกไว้ก่อน นะครับโทรไปหามันหน่อย 064 064 9898 เดี๋ยวผมจะนำเบอร์ไปแจ้งความนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเบอร์ไปแจ้งความ ระวังโดนมันต้มตุ๋นนะครับ Open 989 นะครับ ตายแล้ว คุณจะไม่เชื่อผมก็ได้นะแต่ผมเปิดหน้าเปิดตาคุยกับพวกคุณแต่พวกเขาไม่ได้เปิดหน้าเปิดตานะครับ นะครับ นะครับแชร์ให้ญาติพ่อพี่น้องมึงด้วยระวังโดนตรงนะครับ นี่เบอร์โทรมันนะครับไอแอดโอเพน989นะครับต้มตุ๋นนะแชร์ไป แจกเงินคือเอารูปเสี่ยมาแอบอ้างเด้อสรุปโดนต้มถูกต้องครับเนี่ยรู้จริงเลย เนี่ยแจกเงินคือเอารูปเสี่ยมาแอบอ้างเด้อสรุปต้มตุ๋นไอ้เจ็ดแม่มันจะเอารูปกูไปทำไมรูปกูไปแจกเงินก็หลอกเขามาปุ๊บก็ต้มตุ๋นเวลาเขาเล่นได้ก็ไม่ให้เงินเขาไอ้เหี้ยปวดใจยิบหายเลยแต่ละดอกคนก็ไปเชื่อมัน เฮ้อ ถามตัวกูมั่งดิว่ากูตอนนี้กูอะไรมั่ง ไปแล้ว